ค่ะวันนี้แอบดูกันนานะคะ เมนูอะไรคะเนี่ยหอมจังเลย
แกงส้มชะอมกุ้งค่ะ
แกงส้มชะอมกุ้งนะคะ เอ๊ะเมื่อกี้สัมภาษณ์ใครได้มั่งคะ แอปเปิลแอปเปิลคนไหน อ่ะคุณแอปเปิลค่ะเป็นไงมั่ง
สวัสดี สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเรียนวันที่สามแล้วเป็นไงสนุกไหม
ใช่ สนุกมากค่ะคุณครูใจดีมากค่ะ
อันนี้ใช่จะไปญี่ปุ่นต่อปะอ๋อโอเคคนที่บ้านอยู่พะเยาเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะสู้ๆกันนะคะเราจะไม่ค่อยกวนคนอื่นแล้วนะ
ค่ะ
ก็วันนี้นะคะก็เป็นทริปที่ สนุกสนานกันนะคะ ไหนเขย่าเลยหรือยัง แอบดู ไม่ต้องประมาทเนาะ เออโอเคโอเคค่ะ จริงๆเนี่ยคลาสเรียนของกลุ่มอาหารนะคะก็จะเรียนตั้งแต่เอ่อการใช้มีดนะคะ การเอ่อ จัดเซตในอาหารแล้วก็การหั่นสับซอยนะคะทุกอย่างนะคะดังนั้นเนี่ย คลาสของอาหารส่วนใหญ่ก็ มีใบให้เป็นทั้งเชฟนะคะทั้งผู้ช่วยเชฟนะคะ ทั้งงานที่เกี่ยวกับเอ่อการใช้อาหารนะคะ แล้วก็ที่นี่เราเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานด้วยนะคะดังนั้นเนี่ย เอ่อการที่ได้ใบอาหารไทยระดับหนึ่งไว้นะคะ หรือจริงๆก็ในอนาคตอาจจะเป็นอาหารไทยระดับสองเนี่ยก็จะทำให้ เอ่อหางานได้กลุ่มงานต่างประเทศได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ ส่วน เอ่อคลาสหน้าเราเริ่มวันที่สิบสองนะคะเดือนสองนะคะก็ เข้ามาสมัครแล้วก็ติดต่อได้เลยนะคะของเราเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานด้วย <sighs> คุณครูเหนื่อย <laughs> จริงๆเนาะถ้าเกิดว่าเราได้ภาษาด้วยเนาะแล้วก็บวกกับวิชาชีพด้วยนะคะอาจารย์คิดว่ามันไปได้ทั่วโลกเนาะแล้วก็ส่วนกระบวนการจะเป็นอะไรยังไงเนี่ยมันจะเป็นเดินต่อยอดอีกอีกยอดหนึ่งนะคะ ค่อยไปถามทีละโปรเจกต์เนาะ ขอบคุณค่ะ